สำหรับทะเลลึก ไม่ใช่แม่เงือกชื่อแต่ชื่อเงือกนี่เหรอกติดนะพ่อเงือกทำไมอ่ะดูลูกี่ลูกลยังไงไม่รู้เนี่ยวันนี้แม่เงือกของฉันแต่งตัวสวยจะสวยยังไงก็ต้องเป็นพ่อเงือกแม่เงือกแล้วลูกเงือกอยู่ดีว่าอยู่ในการเคลเรือกระจุ๊กขาพ่อเงือกวันนี้สวยสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะ ไม่ื่ออหรไมจ้าคิดอะไรอยู่หรือเปล่าคิดจ้าคิดจะเอาอีกคนหนึ่งจ้าไม่ได้เลยถึงจะอยู่ในกลางทะเลลึก ก็ห้ามมีใหม่นอกจากแม่เงือกคนเดียวเนแืของแับน uh, oh, so uh, oh, oh, yes, uh, oh, ี้น่ะยังไงก็ต้องหึงหวงหัวใครๆก็รักเธอพูดอะไรได้เก่งใจลูกเมื่อเดือทเ่รอนพ่อจ๋าแม่จ๋าส่วนก็ฉาไหวจุ๊กค่ะเออไหวหมาลูกเม็นีดาพูดจ๋าอะไรลูกกําลังเป็นสาวอยู่ก็พูดไหวพ่อเงือกไม่ใช่หมาบอกว่าไหวหมา เลยลูกไม่เก่งใจลูกเลยจ้ะเนี่พ่อหยอกเนี่ยพ่อจะหาน้องให้คนลูกจริงเหรอคะพ่อนี่เอาไหมลูกเอาสิพูดอะไรชายลูกพ่อเงือกนางเงือกไม่เงือกไอ้ดูมาแล้วมาไวๆเลยเสียงใครเมาไวๆเลยเสียงในฉันคุ้นๆนะเอ๊ะก็คุ้นเหมือนกันนะพ่อเงือกเป็นเสียงของศรีสมุูดใช่แน่ๆเลยจ้ะพวกเรามาเึ็นที่ไหนปีทำยังไงเนี่ยพ่อเงือกเอาดีนะ เาาไม่แก่เราังเด็ดอยู่อาศัยบุญบารมีพระอภัยมณีใช่ <c oughs> จึงขอร้อง ข้าเราเมื่อค่ะไอ้เราน่ะจะตายไม่ห่วงหรอกนี่ห่วงคนนี้ลูกของเรากำลังเป็นสาวเป็นแม่อยู่ถ้าเกิดเราตายไปแล้วจะอยู่ยังไงเออใช่แล้วนี่แสดงว่าในีศิสมุทรตกน้ำสามทีต้องเรียกเรามีธุระง้ออะไรแน่แนต้องมีอะไรต้องมีเหตุอะไรสักอย่างนึแน่ี่หนูลูกพ่อุข้าพ่อวันนี้เราสองคนเตรียมตัวได้เลยให้คำมั่นสัญญากับศิสมุทรเอาไว้ว่า ถ้าต้องการที่จะเจอหน้าเราสามคนพ่อแม่ลูกให้ตกจำสามทีใช่เรป็นเสียสัญญาเป็นเอกลักษณ์ของพวกเราใช่ผ่านมาอย่างดียวอะไรแน่เลยทุกอยาก่างเกิดเหตุเออใช่แล้วไปดูมันก็ไม่แน่เพราะฉะนั้นแล้วอยากทาเลยสมคนพ่อแม่ลูก ออกไปหาสินสมุทจะดีบ่าไป,ไปกันจา้าแม่เมื่อกใลูกไป,ไปกันจ้าว่าภามท่านอ,ออกนอกคู่หาภาพาทางออกนอะ สมุดลูกจ้าเขาเรื่องบอกว่าหูชิฟเอเรียกตั้งหลายครั้งแล้วนะสงสัยหูหนวกแล้วมั้งไม่ได้ยินเลยตางเงือกเนี่ยสงสัยจะไม่มาแล้วหลอกไอ้หนูจับได้อะจะถลกหนังออกเลยแหละลงไปดูซิว่ามาแล้วหรือยังที่ชายหาดนะลูกตาเงือกมายังก็ไม่รู้ทำไมไม่รู้จับมาทักทีถเจอจะเตะหน้ามันเลยล่ะมาแล้วอ้าวมาแล้ว บอกว่าหูทิพย์ยังไงล่ะ,ะหูทิพย์ก็นั่งฟังอยูอ่คิดว่าหูนหนวกก็ฟังอยู่ได้ดไดยินแล้วหล,ลอกแม่ได้แล้วจริงอจริงสิโอ้ข้าวายพระอ,อภัยมณีท่านอายุมากฝ่าไม่ต้องไหว้เราหรอกไม่ถือไม่ถือหรอกนีพ่พระอภยัยขอาเงือกแม่เงือกจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พวกฉันสองคนไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะคะอ่าไม่ได้มาสองคนไม่ได้มาสองคนเรียกสองคนหรือเรียกตัวตัวก็ตัวสองตัวจ้ะสองตัวอย่างหนูจะเรียกคนก็ได้จกคนก็ใช่ตัวก็ใช่จ้ะเพราะตัวเป็นคนจ้ะแต่มีหางเหมือนปลามีหางเหมือนปลาจ้ะ เราจะเรียกว่าสองคนหรือสองตัวจ้ะสองตัวก็ได้จะตามสบายจ้ไว่ได้มากันสองตัวใช่ไหมไม่มาสองตัวจ้ามีใครมาด้วยเหรอจ้ะไปสิองค์พระอภัยมณีข้าพระเจ้าสองคนผัวเมียแต่มีบุตรสาวอยู่คนหนึ่งพระเจ้าค่ะอ๋อมีลูกสาวจ้ะพามาด้วยเหรอพามาด้วยเดี๋ยวจะแนะนำให้พระอภัยมณี ได้รู้จักจะได้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยพ่อเงือกได้จ้ะสมมติว่าลูกสาวพ่อเหือกอ่ะหน้าเหมือนพ่อเลือกอ่ะไม่ต้องไปดูเสียเวลาเปล่าถ้าหน้าเหมือนแม่ยังสวยมั้งเนาะใช่พ่อหน้าเหมือนตังเลือกนี่นะฝากไปเลยเนี่ยเศษสมุดไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรได้ยัง ถึงว่าพอกเงืออจะลูกไปรอตัวจะดำแต่เมียสวยนะก็เมียสวยนั่นแหละสงสัยจะเมานะถึงมาเอาตะเงือกกันตายแล้วคนราก็เอาเนื้อคู่กันเหือหนังคู่กระดูกคู่ขอโทษนะที่ว่าไปนะไอ้หนูไม่ถืออะบอกลูกสาวหอามือสิบนิ้วไปยกมือไหว้ันก็ต้องสิบนิ้วทท้งนั้นแหละเพราะเราทอานใครก็รู้กไม่ ลูกจ๋าแม่ตอนนี้พระอภัยกระสิงสมุดเขาอยู่ตรงนี้ไปสวัสดีไปนะลูกนะไปทตามลู้จักเขานะลูกได้จ้ะแต่ลูกจะไม่ถูกปิดไว้นะอาโขวปิดไว้นะลูกเดี๋ยวไปแอบอามาเพียงลูกมาเพียงลูกสะบัดผมสะบัดผมปิดไว้ลูกปิดไล่ลูกนะอย่าให้เขาเห็นลูกนี้ลูกจับจับพระอภัยจ๋าส่วนมัช่าวายจ้ะคุณพระรักษานะจ๊ะ น,นุ่งกระสาทศนามาฉาโน่งกระสาทสนา,าเออ พา พ่อพายลอยน้ำได้ด้วยอะชุดระเบียนนะพ่อพ่อพายลอยน้ำทำไมูกไม่ใช่แม่ชีจังไม่ใช่เหรอไม่ใช่จ้ะก็เห็นลอยน้ำอพ่อลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่อลงไปตั้งายหนูตะกี้ตะพ่อไม่ขึ้นมาไม่ดึงพ่อขึ้นมาลูกพ่อไม่ขึ้นเองอะอายพ่อเงือกไม่เงือกไม่ต้องอายเรามาถึงขนาดนี้แล้วล่ะพ่อลูกสาวเงือกสวยนะเอาไม่ล่ะถ้าไม่มีหางนะเหมือนนางสนมที่อยู่ในเมืองพ่อเลยพ่อตัดหางไปเลยพ่อพายได้เวลาแล้วอยหูช้าอยู่เลย อ๋อเหรอใช่ลูกสาวสวยนะจ๊ะนี่รู้หรือเปล่าพระอาภัยถ้าเราหวงคุยกันเพิดเพลินเดี๋ยวนางผีเชื้อสมุทรมันเดินทางมาถึงฉันล่อลวงไว้เจ็ดวันเจ็ดวันแต่ก็เดินทางวันเดียวก็มาถึงแล้วนะแค่ก้่าวเดียวแค่นั้นเลยถึงเมืองรัตนาของฉันช่ไหมต้ถ้ายังงั้นเรารีบไปกันเถอะนะจ๊ะาไตัดช่วนศินป์สมุทรัดแจงสิว่าจะต้องไปยังไงกันพ่อเออพ่อไปยังไงพ่อไหวนะไม่เก่งนะลูก มานี่แม่เงียบมานี่เลยมานี่ไม่ได้ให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 ้แม่นี่นี่นี่มาไปมาไปลูกเป็นสาวเป็นนางพระอภัยเนี่ยต้องเกาะเกาะทันเองตัวหนูเกาะนี่เงือกไอ้หนูไม่ต้องเกาะเลยหนูว่ายน้ำเป็นถ้าอย่างนั้นนะฉันนั่งหลังพ่อเงือกไปก็แล้วกันนะจ๊ะพระอภัยตัดชวนสินสมุดพระอภัยตัดชวนเลยสินสมุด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  Ha <laughs>